เราพาทุกท่านมาพูดคุยกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศท่านสีหศักดิ์พวงเกตุแก้ว
สวัสดีครับ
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 สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เรามาพูดคุยอย่างนี้ก่อน ตอนเริ่มต้นมาเนี่ยรู้ว่าเป็นรัฐบาลระยะสั้นทำไมท่านถึงกล้าที่จะเข้ามาทำงานทั้งๆที่ว่าการทำงานในยุทธศาสตร์กระทรวงการต่างประเทศมันต้องวางแผนระยะยาว
ครับ ก็เป็นคำถามที่ดี <laughs> ก็คิดอยู่นะครับเพราะว่า
คิดนานไหมคิดนานไหมคิดนานไหม
ก็ คิดนานพอสมควรนะครับ
โอ้นานนะ
แต่คือมันมีความท้าทายที่คอยอยู่แล้ว
อ่าโอเคอ่า
ให้ความท้าทายนั้นก็ท่านก็ทราบเรื่องไทยกัมพูชา
ครับ
ครับ
อืม
สี่เดือนใช่สี่เดือนระยะสั้น
อืม
ก็ต้องเอาปัญหาเฉพาะหน้า
อืม
แต่ผมคิดว่าสี่เดือนถ้าเราเราอาจจะไม่ได้อยู่นานแต่เราน่าจะใช้โอกาสเนี้ยวางรากฐานให้กับการต่างประเทศของเรา
ใช้โอกาสนี้การวางรากฐานนะ
เพราะเพราะว่าคือโลกมันกำลังเปลี่ยน
อืมฮึ
อืม
นะครับแล้วผมคิดว่าประเทศไทยการต่างประเทศไทยเราก็ต้องปรับเปลี่ยนด้วย
อืม
ครับ
นะครับแล้วผมความรู้สึกของผมจริงๆตั้งแต่ตอนอยู่กระทรวงเนี่ยแล้วก็แล้วก็เกษียณมาเนี่ยคือผมสถานะของเราเนี่ย
ครับ
ในเวทีระหว่างประเทศมันลดลงไป
ลดลง
ลดลงไปแล้วผมจะชอบใช้คำนี้แล้วตอนหลังคำนี้ก็หลายคนก็ไปใช้ต่อคือผมรู้สึกว่าประเทศไทยหายจากจอเรดาร์
เพราะฉะนั้นโจทย์โจทย์ที่มารับตำแหน่งแม้จะสี่เดือนเพื่อวางรากเนี่ยแสดงว่าความท้าทายก็คือตรงเนี้ยเอาประเทศไทยกลับไปสู่
ครับ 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 ครับ
สปอตไลท์หรือว่าเรดาร์ของ
คือพยายามสี่สี่เดือนแต่มันก็อาจจะมากกว่าสี่เดือนหน่อย
ครับ
ใช่
ครับ
นิดหน่อยหกเจ็ดเดือน
ไหมครับก็ก็ต้องพยายามขับเคลื่อน
ครับ
นะครับแล้วที่ที่สำคัญเนี่ยการต่างประเทศเนี่ยนะมันต้องเริ่มต้นภายในบ้าน
อ๋อข้างในเหรอ
at home
อ่า
เพราะว่าความที่เราเป็นเอกภาพพูดเป็นเสียงเดียวกัน
อันนี้ใช่อันนี้ใช่
นะครับอันนี้สำคัญนะเราก็เห็นอย่างกรณีกัมพูชาเงี้ย
อืม
นะครับถ้าถ้าเราพูดเป็นเสียงเดียวกันมีเอกภาพ
อำนาจการต่อรอง
เราก็จะมีอำนาจการต่อรองนะครับ
อืม
อืม
ที่ผ่านมาเนี่ยเรื่องกัมพูชาซึ่งเดี๋ยวคงจะพูดกันต่อ
อ่า
ครับ
ไปเนี่ยนะฮะ
ครับ
เขาก็รู้สึกว่ารัฐบาลเราเนี่ยไม่เข้มแข็ง
เราตั้งรับเกินไป
ใช่ไหมฮะ
อ๋อ
อืม
มันก็กลายเป็นเขารุกเราตลอดเวลา
เพราะต้องเริ่มจาก at home ก่อน
at home ด้วยครับครับ
ในบ้านเราตอนนี้เริ่มเริ่มเริ่มดีขึ้นไหมเริ่มดีขึ้นไหม
เริ่มครับเริ่มฮะก็ครับเนี่ยครับก็เจอกับท่านรัฐมนตรีกลาโหมก็นั่งคุยกันเรื่องกัมพูชาเจอกับท่านผบ.ทบ.ก็ก็คุยกันแล้วก็
ครับ
อืม
ต้องคุยกันแบบตรงไปตรงมาด้วย
แล้วตอนตอนที่มีไม่รู้แหละใครมาคุยมาแนะนำมาทาบทามมาติดต่อเนี่ย
อืม
ครับ
โจทย์ที่เขาจะชวนมา
ครับ
เป็นรัฐมนตรีต่างประเทศเนี่ยเขาให้โจทย์อะไรบ้างฮะ
เขาไม่ได้ให้โจทย์เขาอยากได้ใครที่มีประสบการณ์
ประสบการณ์นะนี่ใช่เลยมาแล้วถูกต้องแล้ว
ประสบการณ์แล้วแล้วก็คล้ายๆว่าจะเป็นมืออาชีพ
ครับ
นะครับแล้วก็ผมก็จริงๆแล้วก็ไม่ใช่นักการเมืองใช่ไหม
ไอ้ไอ้นี่ถูก
แล้วผมก็ก็ทำงานตามตามเนื้อผ้าตามที่ผมคิดว่ามันควรจะเป็นนะครับก็ พยายามใช้ประสบการณ์ต่างๆเต็มที่
อืมไม่ใช่นักการเมืองครับ
สิ่งที่สิ่งที่ท่านสีหศักดิ์ผ่านมาผ่านอธิบดีผ่านปลัดผ่านเอกอัครราชทูต
ครับ
ทุกประเทศสิ่งแรกที่ต้องทำนอกเหนือจากทำให้ at home เราเข้มแข็งพูดในภาษาเดียวกันแล้ว เป้าประสงค์หลักในระยะสั้นที่จะเห็นเลย
ครับ
จากการทำงานแบบมืออาชีพมาตลอดทั้งชีวิตเนี่ย
ครับ
จะเห็นอะไรใน กระทรวงการต่างประเทศ
คือผมว่า ทางกระทรวงเนี่ยข้าราชการเขาเก่งนะครับ
อืม
เราต้องให้เขาเนี่ยรู้สึกภูมิใจ
ครับ
อืม
ในความเป็นข้าราชการกระทรวงการต่างประเทศ ทำงานอย่างเป็นมืออาชีพนะครับอยู่ในแนวหน้า
อืม
อืม
ในเรื่องการต่างประเทศเนี่ยนะครับผมคิดว่าตรงนี้ที่ ภารกิจนอกจากในเรื่องของการวางนโยบายต่างประเทศนะครับของ
ต้องเชิงรุกด้วยใช่ไหม
เชิงรุกด้วยแต่ภายในกระทรวงเนี่ยมันเป็นสิ่งที่สำคัญ
ครับ ครับ
อืม
ให้เขารู้สึกภูมิใจว่าเขาอยู่กระทรวงต่างประเทศ เราทำงานแบบมืออาชีพทำงานแบบเห็นผล
อืม
นะครับ ตรงนี้ผมเป็นเป็นเรื่องที่ที่สำคัญมาก
เอาตรงนี้ก่อนเนี่ย
อ๋อ moral เรียก
ด้วยครับ
moral ของคนที่ทำงานออกมาให้เป็นมืออาชีพก่อน
ครับ
ปลุกขวัญกำลังใจก่อน
และ
นี่ก็เจอปัญหาไทยกัมพูชาเนี่ยแหละ
และ ครับและแต่พูดเนี่ยคือว่า เราต้องอธิบายให้คนสาธารณชนเนี่ยเข้าใจ
อืม
ว่ากระทรวงต่างประเทศทำอะไร
อืม
เราคิดอะไรและสิ่งที่เราทำเป็นประโยชน์กับประชาชนยังไง
ครับ
ทั้งที่บางครั้งเรื่องการต่างประเทศมันเรื่องไกลตัว
อืม
ครับ
เราต้องเรื่องเรื่องการต่างประเทศมาใกล้ใกล้ตัวประชาชนให้มากที่สุด
อืม อืม
แหมนี่สำคัญสำคัญ
ทำได้
มีมีมีการพูดกันใน
คนจะสนใจ
วงการภาคเศรษฐกิจภาคธุรกิจ ว่ายุทธศาสตร์ของกระทรวงการต่างประเทศ ว่าด้วยเรื่องพิธีการเนี่ยเป็นเรื่องหนึ่ง
ครับ
ว่าด้วยเรื่องของการนำพาประเทศในฐานะชื่อเสียงประเทศออกไปข้างนอกนี่เรื่องหนึ่งเวทีเจรจาเรื่องหนึ่ง
อืม
แต่ว่าด้วยเรื่องของการปรับบทบาทให้เป็น leader ในการเป็นทัพหน้า
อืม
สำหรับโอกาสในการทำธุรกิจ
อืมครับ
ของภาคธุรกิจไทยเขาบอกว่าควรที่จะปรับไหม
ครับ ใช่ครับควรต้องปรับ
ครับ
เพราะนี่เป็นการทูตยุคใหม่
อืม
อืม
การทูตที่ต้องตอบโจทย์ของประเทศ การทูตที่ต้องเปิดโอกาสให้กับประเทศ คือเราไม่ไม่ใช่ไปสร้างความสัมพันธ์ให้ดีอย่างเดียว
อืม
อ่านักการทูตยุคเก่า
ครับ
ครับต้องเปิดโอกาสโอกาสโดยเฉพาะโอกาสเรื่องเศรษฐกิจ
เปิดโอกาส
อ่า
ไม่มีแล้ว
นะครับเราเราไม่ใช่แค่ไปพูดเรื่องเศรษฐกิจทั่วๆไปเราต้องรู้เลยว่าประเทศนั้นมีอะไรที่สำคัญต่อประเทศไทยมี
ครับ
อืม
เทคโนโลยีอะไร
อืม
อืม
นะครับเพราะเพราะทูตเนี่ยเอกทูต คือคือตอนนี้ ประเด็นแรกคือ กำลังให้เข้าร่างยุทธศาสตร์ การทูตเศรษฐกิจอยู่
อ๋อ
การทูต
อืมอืม
ตอนนี้เขากำลังผมคิดว่าภายในอาทิตย์หน้าเสร็จก็อยากจะแถลงข่าวเรื่องนี้
อันนี้บูรณาการกับกระทรวงพาณิชย์กระทรวง
อืม
ด้วยฮะครับแต่ในส่วนของกระทรวงเองเนี่ยเราทำได้เยอะ
การคลังด้วยไหมฮะด้วย ครับ
อืม
เพราะว่าผมเนี่ยก็มีโอกาสเจอระดับสูง หลายหลายประเทศเขามาเยือนเราไปเยือน
ครับ
ครับ
แล้วผมไปผมก็พยายามที่จะไม่เจอเฉพาะ กระทรวงต่างประเทศ เจอภาคเอกชน
อืม
ผมไปไปนิวยอร์กก็ไปเจอภาคเอกชน
ครับ อ๋อในเชิงรุกจริง
นะครับไปไปที่สิงคโปร์ก็ไปเจอภาคเอกชน ก็ต้อง
ครับ
ๆครับ
พูดเรื่องเศรษฐกิจไทย คือไม่ใช่เฉพาะรัฐมนตรีพาณิชย์รัฐมนตรีคลังอย่างเดียวนะครับรัฐมนตรีเศรษฐกิจเนี่ยแล้วผมขอให้กระทรวงต่างประเทศเนี่ย
กระทรวงการคลัง
ขอท่านเอกนิติท่านเป็นรองนายก
ครับ
ซึ่งท่านเป็นประธานคอรมอเศรษฐกิจใช่ไหมฮะ ขอให้เอากระทรวงต่างประเทศไปอยู่ในคอรมอเศรษฐกิจ
อืม
อ่า
หนึ่งเราจะได้รู้ว่านโยบายเศรษฐกิจไปทางไหน เราจะได้พูดได้อย่างอย่างฉลาด
ครับ
จะเรียกว่าเป็นกระทรวง
นะฮะ
อืม
เศรษฐกิจก็ว่าได้
อันนี้ก็ท่านกำลังวางบทบาทของกระทรวงการต่างประเทศในระยะสั้นให้เป็นหนึ่ง
ฮะ ครับ
ในกลไกทางด้านโอกาสทางด้านการค้าการลงทุนของประเทศ
ใช่ครับ ครับ
นั่นแสดงว่าบทบาทของ ทูตต่อไปที่ออกไปในประเทศต่างๆที่เป็นตัวเสาหลักของเราอยู่เนี่ย
ครับ
ต้องคิดเรื่องนี้
ก็ต้องปรับบทบาทวิธีการทำงาน
ใช่ใช่ครับ ก็จากไปประชุมเอเปก
ที่เกาหลีล่าสุด
พูด เราไม่ได้พูดถึงเรื่องการเมืองระหว่างประเทศ
อ่า
เราคุยเรื่องการขยายตัวทางเศรษฐกิจ
ครับ
เราคุยเรื่อง digital economy เศรษฐกิจ
อืม
อ่า
ดิจิทัลเราคุยเรื่องเศรษฐกิจสีเขียว
ครับ
เราคุยเรื่อง
อืม
เอ ไอ นะครับเราจะมีระบบธรรมาภิบาลให้ในเรื่อง
อืม
เอ ไอยังไง
นี่ยังไม่ได้ยินเรื่องความสัมพันธ์ทางการทูตเลยนะ
ใช่ใช่
อืม
คือนี่คือการทูตยุคปัจจุบันเนี่ย
ครับ อืม
ครับ
ที่มันไม่ใช่เรื่องประเด็นเดิมๆ
ครับ
อ่าฮะ
แน่นอนประเด็นเดิมๆเรื่องความสันติภาพความขัดแย้งมันยังมีอยู่
อันนั้นเป็นมันเป็นรูทีนเป็นรูทีน
อ่า
ใช่แต่เราในเชิงรุกนี่ก็คือการทูตที่เปิดโอกาส
ครับ
ให้กับประเทศไทยนะครับโอกาสทางเศรษฐกิจเพราะทูตเนี่ยเรามีทูตตั้งเยอะแยะหน้าที่ไม่ใช่เชื่อมความสัมพันธ์หาโอกาสให้กับประเทศไทย
อืม ครับ
แล้วทูตก็ต้องมานั่งมันก่อนว่าเราต้อง train ทูตกันใหม่ยังไงให้เขาเข้าใจเรื่อง เอ ไอ เรื่อง Digital Economy ให้เขาสามารถที่รู้ว่าเราต้องการเทคโนโลยีแบบไหน
อือฮึ
อืม
และอยู่ที่ไหนยังไง
อืมอืมเป็นการทูตเชิงรุก
ครับ
บุคลากร ของกระทรวงการต่างประเทศพร้อมที่จะเปิดรับในแนวคิดในแนวการทำงานแบบนี้ไหม
ผมว่าเขาพร้อม
อืม
เพราะเขาต้องการทำงานข้าราชการกระทรวงที่ต้องการทำงานแล้วก็ต้องการทำงานให้เห็นว่าสิ่งที่เราทำคือ
ครับ อ่า
ตอบสนองผลประโยชน์ของประเทศไทย
แก guideline ให้ถูกแล้วกันเขาพร้อมอยู่แล้ว
ใช่ และเขาก็จะมีความภูมิใจว่าเราทำเนี่ยคือเดี๋ยวนี้มันมีสำนวนเราต้อง
ครับ
เขาเรียกว่า deliverables มันต้องมีอะไรที่มันเป็นรูปธรรม
อ่าให้เห็น
อืม
แล้วการทูตเนี่ยมันต้อง walk the talk คือ talk อย่างเดียวไม่ได้
อ่า
อืมมัน
ต้อง
มันต้องเดินด้วยครับ
ต้องเดินเข้าไปเผชิญเหตุนะนะ
ครับเพราะฉะนั้นผมก็พยายามบอกพวกน้องๆที่ที่กระทรวงที่รู้จักกันหมดกระทรวง
อ่า ครับครับ
เล็ก ตอนนี้เราต้องปรับการทำงานของเราเนี่ยให้มันเป็นของจริงนะครับตอบโจทย์ประเทศ
อืม ครับ
อืม
หาโอกาสนะครับเราต้องปรับการทูตไปสู่การทูต ยุคใหม่นะครับ
อืม
นั่นแสดงว่าสิ่งที่ท่าน วางโรดแมพที่จะเป็นยุทธศาสตร์ การทูตด้านการพาณิชย์เนี่ยจะเกิดขึ้นหลังจากนี้
ครับ คือเราอาจจะไม่สามารถที่จะทำได้ร้อยเปอร์เซ็นต์
อือฮึ
ครับ
แต่อย่างที่เมื่อกี้ที่ท่านถามเนี่ยคือหนึ่งสี่เดือนเนี่ย
วาง วางไว้
อย่าใช้สี่ให้เวลามันผ่านไปโดยที่เราไม่มีเข็มทิศ
รากฐาน
อ่า
อ่า
นะครับ เพราะไม่ใช่มันก็จะเป็นเหมือนผู้บริหารองค์กร
ครับ
ครับ
เราก็แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้า โดยเราไม่รู้ว่าเราจะไปทางไหน
อืม ครับ
อย่างน้อยปัญหาเฉพาะหน้ามันมันมีแน่นอนวันต่อวันเนี่ย แต่เรารู้ว่าเราอยากไปเส้นทางไหนที่ระยะยาว
ครับ
ครับ
พยายามใช้สี่เดือนให้เป็นอย่างนั้นนะครับ
อันนี้ อันนี้สี่เดือนแรกที่จะเห็นปรับบทบาทของกระทรวงการต่างประเทศ
ครับ ครับ
ปรับบทบาทของทูตที่ออกไปทำหน้าที่
ครับ
เป็นตัวแทนประเทศไทย สิ่งที่จะเห็นโรดแมพในระยะสั้นอีกที่จะเห็นในยุคท่านที่วางรากฐานตรงเนี้ยเรื่องการพัฒนาบุคลากรและมีเรื่องอะไรอีกครับ
เรื่องอีกเรื่องหนึ่งก็ก็เรื่องใกล้ตัวเราอีก
ครับ
ก็คือสถานการณ์ในเมียนมา
อ๋อเมียนมา
อ่า
เมียนมาผมคิดว่าเป็นเป็นเรื่องที่ คือถ้าเขายังไม่มีสันติภาพที่แท้จริงเนี่ย
ครับ
ครับ
เราก็จะได้รับผลกระทบ
อืม
อือฮึ
เรามีชายแดน
ครับ
เรื่องของการลี้ภัยนะครับจากการสู้รบ
อ่าจะเกิดขึ้น
เรายังมีอยู่เป็นแสนนะ
เราเราเป็นคนแบ
ครับ
ที่เราที่เรา
กรับ
ใช่
ดูแลอยู่
อ่า
ใช่ครับ
ใช่
แล้วพวกนี้ก็เสียดายคือเขาเขาควรจะกลับไปสร้างประเทศเขา
ครับ
อืม ครับ
เราก็ต้องดูแลไม่ให้มันกลายเป็นเป็น lost generation หายไป
อ่าอ่า
อืม
ส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งคืออย่างเรื่องการค้าชายแดนเนี่ย
ครับ
การค้าชายแดนนี่เป็น
มันเป็นการไหลการไหลของโอกาสของเรา
มันมูลค่ามหาศาล ครับ การค้าอย่างที่ชายแดนมันไปถึงทุกจุดในเมียนมาจากชายแดนเนี่ยนะครับ
อืม
ตอนนี้มันก็มันไม่มีการค้าชายแดน
แล้วหลายที่หลายหลายจุดที่ใช้เงินบาทนะใน
ครับ
ครับ
อืม
การแลกเปลี่ยน
ท่านมองว่าบทบาทของไทยในเมียนมาเราควรก้าวเข้าไปมีส่วนร่วมในการ
ครับ
ขับเคลื่อนเพื่อนำไปสู่สันติภาพ
ใช่ครับแต่แน่นอนคือสันติภาพมันต้องเกิดจากภายใน
ครับ
ครับ
คนของเขาทุกฝ่ายต้องตระหนักว่า ถ้าเขาไม่พูดคุยกันเนี่ยมันไม่มีสันติภาพ
เราก็เข้าไปลำบาก
แล้วแล้วเมียนมาเนี่ยเป็นประเทศที่ไม่มีสันติภาพอย่างแท้จริง
อ่า
ตั้งแต่
อืม
ได้เป็นเอกราชนะครับ
ครับ
ถ้าเราดูนะครับเพราะว่าเขายังมีชนกลุ่มน้อยมีอะไรต่าง
ก็มีเป็นกลุ่มกลุ่มกลุ่มมีชนกลุ่มอยู่อืม
อืม
แล้วถ้าถ้าเราสนับสนุนให้เขาเขามีสันติภาพพูดคุยกัน นะครับมีการปรองดองมันก็เป็นผลประโยชน์ของประเทศไทย
ครับ
เราเราสนับสนุนนะครับเราพยายามโน้มน้าว
อืม
นะครับ แต่เราต้องทำ เช่นกับอาเซียน
ครับ
กับประเทศเพื่อนบ้านจีนอินเดียเงี้ย
อืม
ครับ
เราเราต้องทำร่วมกัน
ครับ
อืม
นะครับแต่ประเทศไทยเนี่ยเราควรจะอยู่ในแนวหน้า
ครับ
นะครับถ้าเราผนึกกำลังเราพูดเป็นเสียงเดียวกันเราต้องการเห็น peace สันติภาพที่แท้จริงผ่านกระบวนการพูดคุยเขาอาจจะเริ่มพูดคุยบ้างนะครับ
ครับ
อืม
แต่ตอน
เราจะ leader ในฐานะอาเซียน หรือว่าตัวไทยเป็นตัวนำร่อง
คือ เราไทยกับเมียนมาเนี่ย
ครับ
อ่า
เราก็ต้องมีบทบาทเราก็ต้องทำมากขึ้น
ครับ
เรื่องชายแดนนะครับเรื่องการให้ความช่วยเหลือทางมนุษยธรรม
อืม
นะครับการที่จะส่งเสริมให้เขาเริ่มมีการเจรจากับชนกลุ่มน้อย ที่อยู่ฝั่งไทย
ครับ
สองเราต้องทำในกรอบอาเซียน
อืม
เพราะจริงๆแล้ว หลายประเทศในอาเซียนเนี่ยเขาสนเขาสนใจเมียนมาไม่เท่าไหร่หรอกเพราะเขาไม่ได้รับผลกระทบเหมือนเรา
เออ แต่แต่เราใน
ครับ
นะครับ
สนใจ
แต่อเมริกาก็สนใจมากนะ
เรา อเมริกาสนใจเพราะว่า
อ่า
จีนก็สนใจ
จีนจีน
จีนก็สนใจนะ
แต่ถ้าเกิดเราปล่อยให้ ให้จีนกับสหรัฐมาแข่งขันตรงนี้เนี่ยเราก็
ครับ
เรา
มีปัญหา
อื
ครับ
ใช่
นั่น
ม
ไหมครับครับ
นั่นเรื่องของเรื่องของสี่เดือน
ครับ
ว่าจะวางรากฐานยังไงบ้าง